ตอนนี้ก็คือสี่โมงห้าสิบสี่แล้วนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะทุกคนที่เราก็ต่างมาลุ้นกันนะว่าในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะพี่เอิร์ธน้องมิกจะมีซีรีส์อะไรจะมีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามชมบ้างนะคะ แล้วก็เออจะมีซีรีส์คู่หรือเปล่า
ห้าสี่สามสองปึ๊บโอเค
งูใหญ่ งูใหญ่
ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณครับลูก
จะมีซีรีส์คู่หรือเปล่าสาธุขอให้มีนะคะ สาธุขอให้มีไม่คาดหวังมากแต่มีเถอะนะ <laughs> มีเถอะนะ หลังจากที่ปีที่แล้วหลายๆคนก็คือแบบเหมือนกับ น้ำตาตกไปเนาะแต่ไม่เป็นไรเรามารอปีนี้อาจจะมีก็ได้นะคะ ก็หลายๆคนอาจจะไปดูที่งานเขาเลยก็คือจัดที่ Union Mall นะคะ แต่วันนี้โรสมาดูที่ไลฟ์บางคนก็ดูที่ไลฟ์แนะนำตัวกันสักหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะโรสนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็โรสก็ยังคงอยู่ด้อมนี้นะจ๊ะ ยังคงอยู่ด้อมพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ หวังว่าทุกคนจะยังคงอยู่กันอย่างเหนียวแน่นนะ <laughs> ยังไม่จากกันไปไหนนะจ๊ะ โอเค อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเรามารอลุ้นด้วยกันว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมีซีรีส์อะไรของพี่เอิร์ธน้องมิกบ้างนะคะ ก็รอชมกันต่อไปนะคะ ไม่คาดหวังมากแล้วกันนะ ไม่หวังมากแล้วกัน ไม่อยากเจ็บหนัก สำหรับวันนี้ก็จะเป็นงานของ จี เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบสี่ Up and Above Part หนึ่งนะคะ ก็คือเหนืออย่างเงี้ยหรอ มาเหนือหรอ ปีหน้าเขาจะมาเหนือหรือยังไงอะรอดูแล้วกันเนาะ รอดูแล้วกันเนาะ หวังว่าจะไม่ทอดทิ้งลูกหนู หวังว่าจะไม่ทอดทิ้งเมนหนูเอิร์ธมิกนะคะ ขอ ขอ ขอหน่อย ขอหน่อยได้ไหม โอเค โอเค รอดูแล้วกัน ไม่คิดไปไกล ไม่คิดไปไกล ฟังเพลงมานานแล้ว มาแล้ว ใกล้มาแล้วหรือเปล่าเขาถ่ายรูปไปละ บรรยากาศภายในงานนะคะ มาแล้ว
ผมหายเมาละ แล้วผมก็ยังไม่อยากกลับด้วย
อ๋อเขา summarize ปีที่แล้ว
ขอเป็นเพื่อนด้วยคนนะครับ
อยากให้เมย์เราเล่นซีรีส์เรื่องไหนส่งเสียงดังๆได้พี่ถา
พี่หลาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
พี่ถาค่ะพี่อย่าเตะเอิร์ทมิกนะคะ
สวัสดีพี่ถาครับสวัสดีครับ
ซีรีส์นะครับ Wednesday Club นะครับ Last Twilight นะครับ Faceless Love Cooking Crush แล้วก็ Cherry Magic นะครับ
โอ้เสียงมาเลยเสียงมาเลยรอ
อยากดูเชอรี่เมจิก
ครับ
ดูกันใช่ไหมล่ะ
อยากดูเชอรี่เมจิก
ซีรีส์เหล่านี้นะครับห้าเรื่องบนเนี่ยนะครับจะได้ดูกันภายในปีนี้แน่นอนนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ นะครับ
อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียว
นะครับส่วนแถวล่างนี่นะครับก็คือหารักด้วยใจเธอหัวใจไม่มีปลอม ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียง แล้วก็เพราะเธอคือรักแรกอันนี้จะทยอยได้ชมกันตั้งแต่ต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ
หาแล้วเยอะใจเธอปีหน้า โอเคของพี่เอิร์ธหาแล้วใจเธอปีหน้าเนาะ
ในส่วนของซีรีส์วายที่เราเป็นผู้นำตลาดอยู่นะครับ ซีรีส์วายของเราสามเรื่องนะครับได้รับรางวัล
อืม
Best แอล จี บี ที คิว plus Program Made in Asia นะครับจากงาน
ตบมือ ดัง
Content Asia Awards ถึงสามปีติดกันนะครับ
ๆเลิศ
ยอด
สามปีซ้อนๆเลยนะครับแล้วทั้งสามเรื่องนี้กำกับโดยผู้กำกับคนเดียวกันก็คือคุณอ๊อฟนพณัฐนะครับ คุณอ๊อฟเป็นผู้บริหารอีกคนหนึ่งของบริษัท จี เอ็ม ที วี ด้วยนะครับ
นิรนามกล่าวไว้ว่าความรักของวัยรุ่นมันยิ่งใหญ่ เพราะเต็มไปด้วยพลังและความฝัน ขอให้ทุกคนทำตามความฝัน และค้นพบความรักกันนะคะ
อุ้ยอ้าย
ยายพลอย พวกเราชื่อพลอยเหมือนกัน แต่พวกเรามีความฝันและความรักไม่เหมือนกัน ความฝันของหนูก็คือการมีผัวค่ะ
เป็นไรเปล่า ตอนนี้ที่หน้าแกแดงมากเลยอะสงสัยเขาจะจะจับที่หน้าแกแล้วอะ
เสร็จกู โดนพลอยหึงสมบูรณ์แน่นอน
โอ้ยสวย
ความฝันเหรอคะ คือการที่มีใครสักคนเชื่อมั่นในตัวฉัน
มือแบบ
ความฝันของฉันก็คือ
เออ พลอยแสบ
ชาตินี้คนเดียว พ่อแม่ไม่รับเด็กกำพร้าอย่างแกมาเลี้ยง ทำเสียชื่อค่ายมวยเดชดำรงและอย่าให้ใครมารังแกแกอีก
เอ้า
นอกจากฉัน ความฝันของฉันก็คือ ขอแค่มีใครสักคนจดจำได้ก็พอละ
พลอยจางใช่ไหม
ความฝันของฉันก็คือการได้มีชีวิตที่เป็นอิสระในแบบของตัวเอง
ไม่จัง พลอยจิก
สิ่งที่พลอยคิด พลอยทำได้อยู่แล้ว
ทำไมการทำตามความฝันมันยากงี้วะ
เอ้ยเดี๋ยว
อย่างคุณน่ะเหรอ จะมาดูแลบริษัทฉัน
เย้ย
ใบสำคัญการหย่า
คือคบกันมาตั้งแต่นี่เหรอ
เบอร์โทรหนังสือรุ่นที่แกทำอ่ะมันสลับกัน ชีวิตของทุกคนถึงได้ผิดพลาดกันไปหมด ถ้าแกกลับมาแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องได้ เราจะเซ็นร้านแกเอง
แต่ feel เพื่อนว่ะ
เรารู้นะว่าเธอยังมีใจให้เราอยู่
เอาลูกมา ปล่อย
ที่แม่งชีวิตหายกันทุกคนเนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะมึงทำเบอร์โทรสลับเว้ย แต่มันเป็นเพราะมึงพยายามแก้ไขอดีต
เฮ้ยเดี๋ยวชุดนักเรียนว่ะ แต่ feel เพื่อนยังไงไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ คู่กันใช่ไหม โอ้พี่นาเล่นด้วย ปะแป้ง แต่เราไม่เพื่อนแล้วต้องคู่กันเราต้องคู่กันสิ เออ ได้
เราอยากทำให้มันเป็นหนังสือรุ่นที่อัดแน่นไปด้วยความทรงจำดีๆ
เข้าใจมากเดี๋ยว ประธานนักเรียนเหรอ เออ
และนี่คือ หนังสือรุ่นพลอยนะคะต้อนรับนักแสดง ของเรา น้ำตาลพิมนารี้ฟิล์มรัชชานันท์เจมี่จุฑาพิษอ้ายจรัญชนาค่ะ
เย
รวมไปถึงครับจุงอาเชน เอิร์ธพีรพัฒน์พลอยปฐมพงศ์จิมมี่จิตรพล
เย้
ปาแปงพรหมพิริยะ
ปั๊บ
กระปุกพลอยนิลาจูนวันวิมลพี่พลอยกัญญารัตน์โตธินพันธ์และณธนบุ
เดี๋ย ว โอ้พี่เล่นคู่กับน้ำตาลพิมนาร
อาปรบมื
ี
ตร
อ
สวัสดีทุกท่านบนเวทีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หนังสือรุ่นพลอย
ใช่เมื่อกี้เห็นห้าพลอยจริงจริงๆมีปันปันอีกคนหนึ่ง
ครับผม
เปลี่ยนชื่อเป็นพลอยแล้วกันไม่ชื่อโรสละขอชื่อพลอย
เรื่องมันเป็นยังไงน้ำตาลเล่าให้ฟังหน่อยที
เรื่องก็มีอยู่ว่า
ว่า
อ่า
คือเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันเอ่อสมัยมัธยมปลาย
ครับ
โดยที่ห้องเรียนหนึ่งห้องเนี่ยจะมีพลอยทั้งหมดห้าคน
ซึ่งเป็นชื่อที่มีการสำรวจมาแล้วว่าเป็นชื่อยอดนิยม
ถูกต้อง
ถูกต้องนะเออ
ค่ะก็เอ่อเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นวันหนึ่งเราเรียนจบ
ลองจากพลอยก็ฟ้าป่ะชื่อฟ้าเข้าใจ
พลอยกิจน้ำตาลนะคะ ก็ได้ทำหนังสือรุ่น ซึ่งเหตุเกิดจากการที่หัวหน้าห้องอย่างเราเนี่ยทำเบอร์ของพลอยห้าพลอยเนี่ยสลับกัน
อืม
อ้าว
มันก็เลยทำให้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือก็ต้องไปติดตามกันนะคะ
เบอร์เหรอ
มีความวุ่นวาย
เออนั่น
ใช
อยู่เออ่เออ
สิ แต่ละคนรับบทเป็นอะไรบ้างเอาเอาเอาพลอยน้ำตาลก่อน
ค่ะน้ำตาลนะคะรับบทเป็นพลอยกิจ ซึ่งพลอยกิจมาจากกิจกรรมค่ะเป็นเด็กเรียนเป็นหัวหน้าห้องค่ะ
อ๋อ
ครับผม
สวัสดีค่ะฟิล์มรัชชานันท์นะคะรับบทเป็นพลอยแสบค่ะ
พลอย
ในเรื่องหนูจะแสบเบอร์ไหนฮะ
แสบเบอร์ไหน
ชื่อ แสบสมชื่อเลย
เหรอ
อ่าพลอยแสบเดี๋ยวต้องรอดูครับ
ต้อง
พลอยต่อไปครับ
ค่ะไอ้รับบทเป็นพลอยจางค่ะ มาจากการเป็นคนจืดจางจืดชืดแบบ
โอ้แต่ชุดแซ่บสุดเลยนะ
ไร้ตัวตนไม่มีคน
ไปจังแต่ชุดแซ่
โอ
สนใจ
บสุด
โอ้
ย้
สวยเบอร์นี้
พลอยจาง ถ้าตั้งเป็นชื่อไอจีก็น่าสงสารเหมือนกันนะฉันพลอยจาง เออนะครับอ่ะ
ทางนี้แต่ส่วนทางดิฉันเอ่อโลหิตจาง
ครับผมโอเคเชิญครับ
นะคะเจมี่ล่ะคะ
ค่ะมี่ก็รับบทเป็นพลอยเนิร์ดนะคะพลอยเนิร์ดเนี่ยก็จะเป็นเด็กเนิร์ดค่ะ เป็นเด็กคงแก่เรียนอ่านเซเปียนตั้งแต่อายุสิบแปดอะไรประมาณนั้นนะคะใช่
โอ้นั่นเอง
ครับผมนะอ่ะซึ่งแน่นอน
นะสี่สี่คนนี้เออสี่คนบวกกันไปอีกหนึ่งก็จะต้องมาจับคู่กับนักแสดงหนุ่มๆมาเนาะ
ครับ อ่ะพูดถึงหนุ่มๆบ้างดีกว่า
ได้ความน่าสนใจของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนคะอ่าพี่เอิร์ธช่วยตอบหน่อยเซ
ครับก็อย่างที่น้ำตาลบอกเลยครับ มันมีความ
อุ๊ยพี่เอิร์ธน่ารักมากวันนี้
อ่าความรักที่แบบว่าไม่สมหวังในตอนมัธยมอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอกันตอนวัยทำงานอย่างเงี้ยเราก็ จะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องตามหาความรักจริงๆของเราสักทีอะไรเงี้ยก็เลยต้องไปแก้ไขเบอร์ ในหนังสือรุ่นพลอยแค่นี้
นี่มาเป็นเรื่องของการแบบ
อ๋อแล้วตอนมัธยมอาจจะไม่
ใช่
ย้อนชีวิตถึงอดีตแล้ว
ได้คบกันแต่มาคบกันตอน
ใช่
ก็การแบบกลับ
โต
ครับ
ไปแก้ไขอดีตนี่น่าสนใจนะมันก็ได้สนใจ
ใช่
ครับผม
พี่ทอยคะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ทอย เล่นเรื่องนี้
ก็ดีครับ เรื่องนี้ผมเล่นเป็นฝาแฝดด้วยครับ
อ๋อเหรอ
โอ้เหรอ
ใช้เล่นเป็นสองตัวละครครับ ก็คือปีใหม่กับปลายมาศครับ ก็ค่อนข้างท้าทายครับ
ครับผมนะฮะอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้ฝากนะซีรีส์เรื่องนี้หน่อยให้ใครดี
อ่ะฝากติดตาม ไปอ่ะคุณหมอหมอจิมมี่หมอจิมมี่ฝากเรื่องนี้หน่อยสิคะ
จิมมี่ฝากหน่อยฝากให้ทุกคนได้ติดตามกันหน่อย
ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับหนังสือรุ่นพลอยนะครับก็เอ่อได้ไปถ่าย trailer แล้วก็ แอบเปิดกล้องไปแล้วนิดนึงเห็นว่าก็สนุกกันมากนะครับกองสนุกกันมากกวนกันสุดๆครับก็ขอฝากด้วยนะครับหนังสือรุ่นพลอยครับ
นี่อ่ะ
ครับผมนะตอนนี้
เพราะฉะนั้นใครใครที่ชอบ
โอเค
ครับอะไร
ใครที่ชอบซีรีส์ของจี
บุ๊กหนึ่งพี่เอิร์ธมีงานเดี่ยวก็คือหนังสือ
เอ็ม ทีวีในแง่แบบการศาสตร์ความดราม่าเรื่องของการแสดงเรื่องนี้น่าจะไม่ผิดผิดหวังแน่นอนนะคะ
รุ่นพอร์ต
ครับผมดังนั้นปรบมือนะและกรี๊ดดังๆให้กับนักแสดงจากหนังสือรุ่นพล
เย
เ
้
อย
อ พี่เอิร์ธดูเด็กมากเลยวันนี้ใส่ชุดนักเรียนก็คือยังได้อยู่เนี่ย อาซาฮิ
Ossan's Love Romantic Comedy Series จากสถานีโทรทัศน์ช่องหลักทีวีอาซาฮีประเทศญี่ปุ่นเรื่องราวความรักอันวุ่นวายของหนุ่มออฟฟิศที่ครองใจผู้ชม
ยังไม่ ยังไม่เคยดูอ่ะ
หนึ่งในซีรีส์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของประเทศญี่ปุ่น
ที่ลุงโดนหลอกให้รักอะนะ
ได้รับคำชื่นชมมากมาย จนกวาดรางวัลจากเวทีชั้นนำหลากหลายสถาบัน โดยถูกเผยแพร่ทั้งในรูปแบบซีรีส์และภาพยนตร์ รวมถึงมีการนำไปรีเมคเป็นซีรีส์ในต่างประเทศ
เอามาทำมวยไทยเหรอ
สวัสดีครับ田中圭です。
อ๋อ
สวัสดีครับ吉田鋼太郎です。
สวัสดีครับ林遣都です。えー、僕たちが出演するおっさんずラブがタイジーエムエムティーブイでリメイクされるということで、とても嬉しく思っております。
โอ้ ทำมวยไทย
タイでは一体どんなドラマになるのか、僕たちもワクワクしています。
ใครจะได้เล่นเนี่ย
タイの皆さんにもぜひおっさんずラブを楽しんでいただきたいと思っております。
そしてなんと日本では、えー、ごねんぶりにですね、おっさんずラブの新シリーズ、おっさんずラブリターンズが放送されることが決定しました。
はい。
今回タイでリメイクされる、えー、お話の続編となりますので、ぜひ、えー、合わせて注目していただけたらと思います。
日本では来年いちがつからの放送となります。ぜひお楽しみに。
それではバイバイ。
ว้า
และปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ จี เอ็ม เอ็มที
ใคร
วี
จะได้เล่น
พร้อมจะสร้างความประทับใจครั้งใหม่ใน Ossan's Love Thailand
Ossan's Love Thailand
และนี่คือ Ossan's Love Thailand ต้อนรับนักแสดงของเราครับ เอิร์ธพีรพัฒน์และมิกซ์สหภาพ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีฮะ สวัสดีครับ
ับโอ้ยตายแล้วตายแล
ยังไงขอ สวัส้ดีสวัสดีพี่เอิร์ธอีกทีสวัสดีพี่
วเฮ้ย
สวัสดีครับ
มิกนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุก
อ้าวไปแล้ว
จะขอบอกบอกบอกนิดนึงจริงๆเอ่อตัวอย่างที่เราได้ดูเนี่ยเป็น
คนฮะ
trailer นะคะแล้วก็มีมี message จากทางนักแสดงของโอซังเลิฟที่
ใช่
จะร้องไห้
ญี่ปุ่นนะคะซึ่งวันนี้เราเอาตัวนี้มาให้ดูเพื่อเฉลิมฉลองซีซั่นใหม่ของโอซังเลิฟที่ญี่ปุ่นนะคะซึ่งถ้าใครเคยดูโอซังเลิฟเนี่ยก็จะรู้สึกว่าสนุกสนานมากแล้วก็ได้รับการซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็ไปทำเป็นทั้งรูปแบบซีรีส์รูปแบบ
เดี๋ยวจะไปลองดูค่ะ
ครับ
ภาพยนตร์ในหลายๆประเทศเลยและปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะสำหรับประเทศไทย จี เอ็ม ที วี นะคะเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าภาพ
เออ
รับผิดชอบในการผลิตเรื่องนี้ในเวอร์ชันไทยแล้วก็นักแสดงนำของเราเอิร์ธมิ
เอ๊
ก
ครับผม
ะ ต้องถามเลยรู้สึกยังไงบ้างครับผมที่จะได้เล่นซีรีส์เรื่อง
ฮะ
เออ
นี้ด้วยกันอะไรหนู
น้ำตาจะไหล
ยิ้มให้เฉยๆจ้า
อ๋อจ้า
ตื่นเต้นนะพี่เลโอยายเพราะว่าตอนแรกอะเรารู้จักซีรีส์เรื่องนี้มาอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
เออ
เพราะว่าเขาดังมากแล้วก็ได้รับรางวัลเยอะมากที่ญี่ปุ่น
อืม
ครับ
แล้วเราพอรู้ว่าเราแบบได้เล่นเรื่องนี้รู้สึกเอ้ยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเป็นอ่าโอกาสที่ดีให้เราได้แสดงฝีมือแล้วก็ให้เราแบบได้เอ่อได้เล่นละครให้คนอื่นได้ดู
อืม อืม
เออก็เป็นความท้าทายแล้วก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ได้ได้ up level ตัวเองด้วยพี่
ใช่แล้วก็ได้ทำงานกับญี่ปุ่นด้วยก็รู้สึกว่าเอ้ย
เออ
โอ้เหรอทำกับทีม
โอเคเลยอะไรเงี้ย
พี่มิกราคาพี่มิกพอพอรู้ว่าต้องมาเล่นเรื่องนี้ตื่นเต้นหรือกดดันยังไงไหมคะ
ญี่ปุ่นเหรอ
ทั้งตื่นเต้นทั้งกดดันเลย คือปกติแล้วเนี่ยผมกับพี่เอิร์ธเนี่ยเราจะได้เล่นอ่าสายดราม่าหรือโรแมนติก
ใช่ใน
ครับ
มากกว่าครั้งนี้ก็เป็นเหมือนเราได้เขาเรียกอะไรอ่ะเราได้
comedy ใช่ไหม
challenge สิ่งใหม่ๆแล้วรอบนี้ก็จะเป็น
ใช่
romantic comedy อะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็เป็นรีเมคของญี่ปุ่นด้วยกดดันนะ
ใช่
เออ
กดดันมาก
กดดันกดดัน
รู้สึก
ใช่
ใช่
มันต้องแบกรับเพราะว่านี่คือซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จมากๆของญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ครับ
นี่คือเวอร์ชั่นไทยซึ่งจะเป็นเราทั้งสองคนเนี่ยใช่ไหม
โห
ครับ
ครับฝากด้วยนะครับทุกคน
เด
ฝากติด้ตามด้วยนะครับ
แต่ก็เชื่อว่าจากจากที่ผ่านมาทั้งทั้งเอ่อบิ๊ก ถูกต้องค่ะ ถูกต้องนะครับ
ครับผม
ทางที่ผ่านๆมาชื่อว่าเชื่อมือสองคนนี้อยู่แล้วเนาะ
นะครับว่าสามารถนำ
เราดูเลยเราดู
ซีรีส์เรื่องนี้มาทำในเวอร์ชันไทยแล้วก็จะถ่ายทอดออกมาได้ดีแน่นอน
สู้ๆค่ะ
รอติดตามรอ
นะครับ อ่ะสุดท้าย
ครับ
ติดตาม
ฝากฝากแฟนๆของเอิร์ธมิกหน่อยให้รอดูเรื่องนี้กันเชิญครับ
รอดูด้วยนะครับ
หนู
ครับฝากด้วยนะครับ
แค่นี้เองเหรอหนู
รอดูด้วยครับผมรอดูด้วยครับ
ได
ฝาก้ดูด้วยนะจ๊ะเด็ก
อยากดูมาก
แม่
เออแค่นี้ก็แค่นี้ก็ดูกันหมดแล้วล่ะนะคะ
โอเค
อ่ะขอเสียงกับเอิร์ธมีนะคะ แล้วก็รอติดตามนะคะเวอร์ชันไทยนะคะของ Ossan's Love Thailand เอิร์ธมีไป้พักผ่อนก่อนเอิร์ธมีพักผ่อนก่อน
เย้เย โอเคนะครับผมอ่ะ คุณยายเป็นยังไงบ้าง
ทำไมจ๊ะนี่เราเดินทางมาครึ่งหนึ่งถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งของ part one
ร้องทำไมอะ ร้องทำไมก็ไม่รู้ดีใจมาก เราดูแบบแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรแต่รู้ว่าดังมากใน TikTok เห็นคนมาตัดเยอะมากเลยนะทุกคนแล้วรู้แบบรู้แค่ว่ามันมีจะมีคู่หนึ่งที่เป็นคู่ลุงแล้วกับกับเด็กหนุ่มอ่ะแล้วก็เหมือนเด็กหนุ่มไปหลอกให้ลุงรักเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้คร่าวๆแค่นั้นไม่รู้ว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรอยากจะลองไปดูนะอยากก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าเออมิกจะต้องเล่นเป็นแนวไหนยังไงแต่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะโร romantic comedy ใช่ไหมโอ้รอดู โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฝันที่ไม่กล้าฝัน จะน่าไปงานนี้เลยอะ โอ้เฟิร์สเข้าตัง อ่า
ท้องฟ้ากับแสงดาวและสองเราที่เปลี่ยนค่ำคืนเงาเงาว่างเปล่า ขอให้ฉันเป็นแสงดาว จากคืนที่หนาวใจ อบอุ่นยิ่งกว่าที่ใจเคยรู้ จะอยู่ไหน อยู่ไกลแสนไกล ฉันยังพร้อมจะออกตามหา เติมเต็มไปด้วยความรักจากเธอจากคืนที่หนาวใจ แค่ไหนเราจะพบเจอ
แบบดีมาก
ขอบคุณท้องฟ้ากับแสงดาวและสองเรา ขอให้ฉันเต็มไปด้วยความรักจากเธอจากคืนที่หนาวใจ อยู่ข้างกันกับท้องฟ้ากับแสงดาว เธอไปให้ไกล คงรับไม่ไหวถ้าวันหนึ่งจะต้องเสียเธอไป อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนั่งพิงกันทุกวันให้ลืมวันวานแล้วเราจะผ่านทุกเรื่องราวไปอย่างเคย อยากให้เธอทั้งสองที่ตรงข้างข้าง คืนวันที่มันร้อนแรง ขอมีเธอชีวิตก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ชาดีดาชาดีดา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 ชาดีดาชาดีดาชาดา ชาดีดาดีดาดา
อ่า
เธอก็รู้ฉันรักเธอแค่ไหน บางทีอาจดูเหมือนว่าฉันไม่ค่อยสนใจ บางทีเธอก็คิดจะไป ไม่อยากให้เธอต้องคิดไปไกล ความรักเรานานเท่าไรยังเหมือนเดิมฉันก็อยากจะรู้ว่ารักฉันแค่ไหน มากกว่าดาวบนฟ้าหรือมากกว่าจำนวนเม็ดทรายหรือว่าเธอไม่ค้างคาใจ สรุปว่าเธอได้คิดยังไง ความรักที่มีไม่น้อยไปแค่เธอคอยดูใครครั้งรัก
ดีมาก
ฉันคงจะโชคดียิ่งต่อไปเธอเป็นผู้หญิงไทย พอมีเธอแล้วได้ต่อดี มีเธอคนนี้แล้วมันดีต่อใจเธอเปลี่ยนเป็นแสงของดวงดาวให้มีความหมายมากกว่ารักฉันที่ไม่เคยพบจากใคร ไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดี เธอไม่ใช่ฉัน แล้วเธอเป็นใครฮะ คนที่อยู่ข้างๆเธอมองเธอก็เจอมันคือฉันใช่ไหม ไม่ต้องถามก็รู้ว่าฉันคิดยังไง แต่ถามได้ว่าเธอจะรักใคร เธอไม่ใช่ฉัน กลัวเรื่องความจะปล่อยเราต้องห่างกันแค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ หากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรให้เธอจำไว้เลยว่าฉันคนนี้จะอยู่ เพื่อเธอแค่คนเดียว อยากฟังคำซึ้งๆ ฉันทางไหนไปนะ ขอให้พูดก็เป็นอายทุกครั้ง ไม่ขอเธอแค่ฟังฉัน ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว ไม่ไกล
เป็นยังไง
ช่วยค้านช่วยอายหันสักครั้งถ้าเธอพอจะมีใจ ให้กับฉันแค่ยิ้มก็ได้อยากขอเพียงนั้น ไม่ได้แกล้งใจเราก็อยากก็ได้ไม่ได้แกล้งใจร้ายมาช่วยแค่ อายฉันหน่อย
โอ้ เอ้ยอันนี้ Love Out Loud อีกรอบนะคะ เดือนเมษสองพันยี่สิบสี่ เมษก็คือ มิถุนาเหรอ โอ้มาอีกรอบหนึ่ง
ยี่สิบสี่พฤษภาปีหน้าเจอกันที่ Impact Arena ครับ
อ๋อพฤษภาเมษถึงพฤษภา Impact เลยก้า Impact เลยก้า โอเค เข้าใจรู้เรื่อง แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับไลฟ์สดของงาน Line Up ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ จี เอ็ม เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบสี่ อ่า Up and the Bird Part หนึ่ง นะคะสำหรับ Part หนึ่งจบไปแล้วเรียบร้อย เขาบอกว่าเออของปีก่อนก็คือ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็จะมีบางเรื่องที่จะมาฉายมา on air ในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยสำหรับของพี่เอิร์ธก็จะมีเรื่องอ่า Find Yourself เนาะหารักด้วยใจเธอเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งมาประกาศไปเมื่อกี้ว่าพี่เอิร์ธจะมีเล่นนะคะ ก็คือเรื่องหนังสือรุ่นพลอย ซึ่งเรื่องนี้พี่เอิร์ธนะคะก็จะเล่นคู่กับน้ำตาลทิพนารีนะคะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันโรสว่าน่าดูอยู่นะ แล้วพี่เอิร์ธก็คือใส่ชุดเป็นเด็กมัธยมด้วยนะจ๊ะ และนอกจากนั้นนอกจากผลงานเดี่ยวของพี่เอิร์ธแล้วนะคะ ก็ยังจะมีผลงานคู่ด้วยนะ ใครที่ ลุ้นรอซีรีส์คู่ของเอิร์ธมิกก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจกับตัวเองด้วย ดีใจกับชาวด้อมทุกคนด้วย เพราะในครั้งนี้มีนะคะ แล้วก็เป็นโปรเจกต์กับทางญี่ปุ่นเลยนะคะ กับซีรีส์ชื่อเรื่องอะไรนะ Art Sun ใช่ไหม Art Sun something Art Sun อะไรเอาใหม่ไว้โอเค ชื่อเรื่องว่า Ossan's Love นะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องย่อดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าคุณจะทำยังไงเมื่อจู่ๆหัวหน้าจอมเฮียบและเพื่อนร่วมงานมาสารภาพรักกับคุณ นะคะ <laughs> ก็คือ มีคนมารักเราเหรอแบบหัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานเหรอ เออ ใครเป็นใคร เหมือนกับว่ามันเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าโรสเองไม่เคยดู เดี๋ยวต้องไปลองดูก่อนว่า เอ้ยมันเกี่ยวกับอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันเนาะว่าซีรีส์เรื่องที่พี่เอิร์ธน้องมิกจะได้เล่นนะคะ ในเวอร์ชันไทยนี้จะเป็นแบบไหนนะจ๊ะ ก็ดีใจดีใจมากตอนรู้คือแบบกรี๊ดเลย <laughs> เขาก็มีความลุ้นๆอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะจะเป็นเอิร์ธมิกหรือเปล่านะ แล้วก็เออเป็นเอิร์ธมิกจริงๆ แล้วก็ยังไม่มีถ่ายไพลง pilot อะไรทั้งนั้น ด้วยความเป็นแบบว่าซีรีส์รีเมคอะเนาะก็เลยแบบไม่ได้ถ่าย pilot หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าซีรีส์รีเมคเรื่องอื่นเขาก็ถ่ายอยู่นะ อย่างของน้องอะไรอะ Gemini Fourth ที่เป็นเอ่อรีเมคของญี่ปุ่น เรื่องนั้นเราเคยดูเรื่องที่แบบยางลบสื่อรักหรืออะไรเนี่ยจำได้แต่ชื่อภาษาไทยว่ายางลบสื่อรักอันนั้นเรื่องนั้นก็ชอบ อันนั้นเขายังถ่าย pilot แต่อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถ่ายเราก็รอดูแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูรถจะไปดูเวอร์ชันญี่ปุ่นก่อนว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ นั่นแหละ โอเคก็ <laughs> สมหวังกันไปนะคะ ชาวด้อมถึงแม้จะไม่ใช่ period นะ แต่ขอแค่เออมีก็มีซีรีส์คู่กันนะอันนี้ก็พอใจแล้วนะ ก็ปลื้มปิ่มแล้วเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย